คลอสโอเวอร์ ยอดนิยมดีไซน์สปอร์ตเอาใจวัยรุ่นกับเจ้า Honda CR-V 2.4 EL 4 Wheel Drive ปี 2017 เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเจ้าคันนี้น่าสนใจยังไงกันบ้าง
กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าแบบ Full LED ไฟท้าย LED ไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสีทูโทนขนาด 18 นิ้ว กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้และสีดำเปียโนแบล็ค เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมปุ่มปรับดันหลังไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาตรวัดดิจิตอลแบบสี TFT เครื่องเสียงหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถว 2 หลังกล่องคอนโซลกลาง ช่องแอร์บนเพดานสำหรับผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 ลำโพง 8 ตำแหน่ง 4+4 tweeter ระบบเบรกมือไฟฟ้า EPB ปุ่ม Econ เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 iVTEC 173 แรงม้า 224 นิวตันเมตร
ออกรถวันนี้แค่ 55 บาท รับประกัน 5 ปี 50,000 กิโล มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม สนใจเจ้า Honda CR-V 2.4 EL 4 Wheel Drive ปี 2017 ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม